สวัสดีครับผมนายนราวิชญ์ จันทราวันนี้จะมา ตรวจสอบมอเตอร์สตาร์ทครับขั้นตอนแรกจะมาทดสอบสภาพโดยรวมของมอเตอร์สตาร์ทครับ ไฟจากขั้วบวกแบตเตอรี่เข้าที่ขั้วห้าสิบเข้าที่ขั้วห้าสิบครับ ไฟจากขั้วลบของแบตเตอรี่เข้าที่โครงครับ นำขั้ว เอส ที นำขั้ว เอส ที เข้ากับขั้วบวกครับ สภาพโดยรวมใช้งานปกติครับ ต่อมาจะมาตรวจสอบขดลวดดึงและขดลวดยึดครับถอดขั้ว C ออกจากขั้ว M ครับ นำไฟจากขั้วลบ เข้าที่ขั้ว M ครับ ไฟจากขั้วลบ เข้าที่โครงครับ แล้วจะเอาน้ำใส่ขั้ว ที เข้ากับขั้วบวกของแบตเตอรี่ครับ ขดลวดดึงทำงานปกติครับขดลวดยึดทำงานปกติครับ ขอบคุณครับ